มาพ้ออันนี้จ้ะเพิ่นเป็นเรือนไทยเลยเดะจ้ะเรือนไทยแบบสมัยก่อน พอขึ้นมามีพระนอนแหมแกะสลักแล้วเพิ่นเขียนไว้บอกนำว่าเป็นฝีมือของคนไทยเฮ็ดของอั่นมหาลัยเชียงใหม่แล้วก็มีคนนี่จ้ะเพิ่นเพิ่นสิแกะสลักชื่อไว้นำแหม ว่าอยู่คือมีคือมีโยนเงินเหรียญ อู้เขาบ่ได้เอาเงินบาทไทยมามาฝากเพิ่นไว้ อือ งามงามแหม เป็น เป็นฝีมือคนไทยเราหมดเลยเดะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเขียนไว้แหมจ้ะ มีมีฮอดศาลพระภูมิน้อย เนี่ย เป็นเรือนไทยเราอันนี้เป็นเป็นขอนสับช้างแม่นบ่ แต่มีกาแล มีฮอดกาแล เนี่ย ต้นไม้ขึ้นมาเพิ่นเฮ็ดให้โชว์อยู่ Belgium โอ้ผู้ใดกระป๋องโค้กมาตั้งไปทั่วแท้ นี่จ้ะ เป็นเรือนนั่นศาลพระภูมิน้อย นี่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  เดี๋ยวหน่อยมันจะโชว์เนี่ยจ้ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่าซั่น สนับสนุนงานศิลป์ ไม้แกะสลักของคำอ้ายเดชดวงตา เพื่อส่งเสริมศิลปะและพื้นบ้านล้านนาไร่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายจ้ะเพิ่นเอามาเนี่ย แต่ว่าซุมมหาลัยเชียงใหม่เพิ่นเฮ็ด เนี่ย เพิ่นแกะสลัก ฝีมือคนไทยจ้ะอยู่ Belgium เดะนี่ ก็ยังว่าอยู่คือมีเหรียญโยนคือแบบว่าเป็นของเราแท้แท้ๆว่าเป็นของคนไทยแหม เจ้าเบิ่งค่ะอันนี้ไม้ก็แบบไม้เก่าๆ แต่ว่าไม้น่ะเอามาจากเชียงราย แต่ว่าแต่ว่า คนที่เพิ่นเฮ็ดน่ะเป็นอยู่เชียงใหม่จ้ะ อันนี้ขึ้นเต็มเลยนะ ศาลพระภูมิเรามันก็เนี่ยยามขึ้นมานี่จ้ะเป็นอันไม้เก่าเบิดเดะ เนี่ย สิมีเรือนศาลพระภูมิ มีฆ้องสิลูบฆ้องลูบสิดังอยู่บัดนี้ลูบบ่ถึงบัดนี้เพิ่นห้อยสูงสูง เนี่ยจ้ะบันไดเห็นบ่ ศาลพระภูมิมีพระพุทธรูป เนี่ยหมู่เจ้าเบิ่งไม้แต่ละอัน เพิ่นยกเพิ่นยกมาทางอันนั้นเลยแหมเพิ่นใส่เครื่องมาแล้วเพิ่นมาเฮ็ดใหม่อันนี้เป็นเกาะ อุ๊ยนี่เด้เคาะเคาะได้แต่ว่ามันผุแล้วปกติมันสิเคาะ นี่นี่ที่ที่เราจะ this when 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 have something wrong เนี่ย in when the night long time ago we put put for call everyone for meeting yeah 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 โอ้โทษค่ะ เออ sorry ขอโทษค่ะนะทุกพี่นะ นี่ค่ะจ้ะมันจะนี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นพญานาคหม้องบันไดขึ้น มีจั่วมีหยังเป็นเรือนทางภาคเหนือไหมเพราะว่าคนเฮ็ด คนเฮ็ดน่ะ คนเฮ็ดเพิ่นเป็นภาคเหนือไหมจ๊ะเนี่ยนี่ คนเฮ็ดจากมหาลัย จากมหาลัยเชียงใหม่แต่ว่าไม้เอามาจากเชียงราย เพิ่นก็เลยอันเนี้ย มาให้เบิ่งกันฝีมือคนไทยเฮาอยู่สวนสัตว์เบลเยียม And ที่เราจะ what the city name the city name
Bruxelles.
บุคาเรสต์ว่าซั่นเนี่ยจ้ะ